เรามากันที่เมียงดงนะคะ
เงียบมากค่ะ
ร้านรวงเงียบมาก สำรวจร้านแรกก่อนเลยค่ะ ABC Mart ใน ABC เนี่ย มันจะมีเคาน์เตอร์ last pair คู่สุดท้ายราคาถูก
อืม
ถ้าใครแบบโชคดีก็ได้ไปคุณส้มได้ไปเยอะเลย นี่
ดูให้คุณเอเขานิดนึงซะหน่อย
ฟิลล่า อุ๊ย ฟิลล่าลด 30% อ้าวแล้ววันนั้นล่ะ ไม่ลด
คนละที่ไหมคะ
New Balance 530
อืม
408 นี่ อันนี้ 408 เนี่ย 530
305
530
อ๋อ
เฮ้ย เนี่ย นี่เบอร์อะไร มันจะเขียนตรงเนี้ย มาดูรองเท้าเด็กบ้างนะคะ รองเท้าฟิลล่าเด็ก มีน่ารักหลายอันอยู่นะ แต่ไซส์นี่คือต้องมาเสี่ยงดวงเอา มีไหมคะ ไปร้านถัดไป ค่ะ วันนี้เราพามาสำรวจอัปเดตสถานการณ์เมียงดง ว่า กลับมาหรือยัง คึกคักหรือยัง น่าจะยังเหงาอยู่ กงไปเลยฮะ ใช่ไหมคะ ตรงไปเลย อุ๊ย
หรือฟราย
หืม
ขนมปังถุงเท้าเซลล์
<laughs>
เอ้
บรรยากาศในเมียงดงระวังรถ แล้วมีองุ่น
150
200แพงหรือถูก
ก็150แต่ถ้าเพียวโฮแท้อะ เพียวโฮแท้ไหมอ่ะ อันไหนสวยอะ
เปิ้ลบอกว่าถ้วยนี้
อ่ะทุกคนถืออาวุธคนละหนึ่งอัน
องุ่น เกาหลี
แล้วเดี๋ยวบอกเลยนะว่าซื้อไม่ซื้อ
ทำไมมันหวานอ่ะ
โอ้ยอยู่
อ้าวห้ามพูด แล้วมันใช่ไหม
โอเคไหมก็ได้ก็ได้
มันใช่ไหม
ได้
มันใช่แบบที่ว่าดีไหม คือทางนี้เป็นคนไม่ค่อยชอบกินองุ่น
ใช่ไหมแม่ ก็ถึงไม่มีเม็ดด้วย มันหวานอ่ะ
อ้าว ABC Mart อีกชั้นนึงคะมี2ร้าน อันนี้ร้านเลนกลาง Adidas New Balance เนี่ย เปิ้ล
เดี๋ยวดูของเด็กก่อนขอคิด
ของเด็กน่าจะอยู่ข้างบนหรือข้างใน
เดี๋ยวลองเดินดู
ของพี่ส้มเนี่ยเขาเคยได้ถูกๆที่นี่แหละ ดูชั้น2ค่ะ ตามหารองเท้าให้เด็กๆ ฟิลล่า นี่ไง New Balance เนี่ย คุณโอเบิลมาหารองเท้าให้สมี เราเดินไปดูต้มหูก่อนนะคะ มีขนมอะไรเนี่ยขนมปลา ว้าวมี MLB เยอะเลยเดี๋ยวมาดู ร้านถั่ว นักท่องเที่ยวก็มาเยอะแต่ร้านยังน้อยอยู่เลย มีโอเด้ง พามาดูบรรยากาศเมียงดงตอนนี้นะคะ ร้านยังเปิดน้อยน้อยมาก มีเก่าลัด ฟิลล่าโซล ตอนนี้ประมาณ 5:30 นะคะ คนนักท่องเที่ยวก็มีเยอะแต่ร้านไม่เยอะมาก เราจะมาตามหา ต้มหูกันค่ะ อันนี้เป็นเลน ร้าน MCM เดิมนะคะ มีร้านเมียงดงเกียวจ้า ร้านไม่เยอะเรากำลังจะมาหาต้มหู เอ้า ต้มหูเปลี่ยนไปอีกแล้ว เปลี่ยนเป็นบาร์สตอรี่ไปแล้วอะ ร้าน ABC ยังมีอยู่นะ เลนกลางซอยกลางเมียงดงนะคะ มิชช่ายังเปิดอยู่ เหมือนเดิม อันนี้ร้านมาใหม่นะเชนเชน อินนิสฟรียังอยู่แต่ไม่รู้ลดหรือเปล่า เอแลนด์ เงียบเหงาเหมือนเดิม มีร้าน Skechers อยู่ในซอยขวามือ 3CE ยังอยู่นะคะ ด้านซ้ายเหงามาก บานิลาโคยังมี
เดี๋ยวจะไม่มี
<laughs> อุ้ยนี่ร้านใหญ่มากนะ ใต้ดินเมียงดงนะคะถุงเท้าเยอะมาก ถุงเท้าเด็กจิ๋วไง เลิกดูเลิกดู
เลิกดูถุงเท้า
เลิกดูถุงเท้า แต่ก็แบบว่า
ไม่งั้นจะได้เฉพาะถุงเท้ากลับบ้าน
มีอยู่ที่บ้านแล้ว30คู่ซื้อไปอีก20ดูเสื้อสวยดีกว่า
หารองเท้าทำงาน เสื้อสวย
ถ้าร้านประจำเราอยู่หัวมุมโน้น
ไอ้ร้านที่เราเคย
ร้านคุณป้าที่จ่ายเงินสด
ละเมียดละเมียดดูละเมียดดูละเมียด
ดูแบบค่อยๆเดิน
ดูละเมียดดูละเมียด
โอ้ นี่ก็มี
ทั้งนั้นเลยอ่ะอีนี่ก็10,000
คล้ายๆตัวที่เรามีนี่แหละ เอามาเจอกระโปรงไหมพรมนะคะ 10,000 วอน
ใส่แมทอีก็แมทพี่ก็แมทเป็นไง
เออพี่ก็แมทอ่ะพี่ก็ได้นะหนูก็ได้
พังเลยอ่ะ ไม่รอดแล้วไม่รอด
นี่เสื้อผ้าร้านประจำเรา
นี่ไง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 
คาดหวังอุ้ยน่ารักเนอะ
นี่ไงนี่ไง หาเสื้อตัวใน
ได้นะพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบใส่น่ารัก เขามีสีน้ำตาลด้วย
มันคือชุดนี้
เดินต่อใน underground นะคะ ของเมียงดง อันนี้ร้านถุงเท้า ร้านนี้เขาก็น่ารัก แต่เสื้อผ้า ร้านนี้แพงอยู่ แต่ว่าก็ เราก็ซื้อเขาทุกทีนะ ก็แพงอยู่ ร้านขายซีดีเพลง เคป๊อปฮะ เผื่อเด็กๆมาเนาะ ใต้ดินเมียงดงยังอยู่นะคะ อุ้ยร้านนี้ดูดี แบบนี้ก็ดูดีเนาะ โอ้ อุ้ยนี่นี่นี่ร้านนี้ร้านนี้ หนูเห็นเสื้อตัวยาวนิดนึง โอ้ยาวมาก หนามากจ้า
ชอบชุดนี้แต่ว่ามันต้องขายสองชิ้นแน่เลย
หนา
หนา
ใส่ได้ที่นี่เท่านั้น ดูต่อไป หมดครบรอบแล้วนะ อ๋อ มันสำลีเลยแหละ เนาะ หนามากนะ แต่
19,000ค่ะ วันนี้11,000ทั้งร้านค่ะ
อันนี้ underground ในเมียงดงนะคะ เนื่องจากลูกค้าน้อยเขาก็เลยลดราคา ที่เราซื้อมานี่อุตส่าห์ไปซื้อถึง Express Bus Terminal นะ
ใช่ค่ะ กำลังเล็งตัวนี้
เอเลแกนเนี่ยกระจับหน่อย เอาไม่หนาด้วยนะ โอเค
ใส่ทำงานได้นะ
โอ้เยอะแล้วว่ะพี่เจี๊ยบ มาแล้วครับ ร้านหมูที่ลอยคอรอคอย สุดยอดแห่งหมูหมักนะครับ แห่งเมียงดง เรามีชื่อไทยว่าร้านรีบกินรีบเก็บรีบกลับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะรีบย่างให้อย่างเร็ว
ขอให้พลาดพลาดบ้างเถอะ
มาครับหมูร้านนี้ อร่อยมาก ดูเครื่องเคียงก่อน ประกอบด้วยผัก อันนี้น่าจะเป็นกิมจิอะไรสักอย่าง แล้วก็กิมจิ
ปลาหมึก
อุ้ยปลาหมึกเหรอคะ อันนั้นสาหร่ายเห็นกระเทียมแล้ว อันนั้นเห็ด ทำไมมันพร่อง แล้วก็หอม
เช็คอินเลยค่ะ
แล้วก็ผักสดนะคะ
ร้านเนี้ย ก็ยังคงความอร่อยเหมือนเดิม
ทีมงานยังไม่นอนค่ะ 3 ทุ่มถึงห้องยังไม่ยอมกลับค่ะ ขอไปเดินเล่นมินิมาร์ทก่อน
เราต้องซ้อมไว้ฮะ
เป้าหมายของเราในวันนี้คือ GS 25 ค่ะ ดูว่าจะมีอะไรกิน
อะไรอ่ะ
เอา
ซื้อถั่ว
ในร้านมินิมาร์ทก็มีหมดนะคะ ยางรัดผมก็มี ยาก็มีพลาสเตอร์ก็มี ของใช้ก็มีแปรงสีฟันก็มี อันนี้ดีนะคะ ดาวนี่เนี่ย ฉีดผ้า แต่มันเคยมี1แถม1
อันนี้มันเหมือนกันปะขวดเล็กๆไง
มันก็อาจจะเป็นขวดเล็ก
เราก็พกไป
ฉีดผ้าหอม
ถ้ามาซื้อ
ไหนคะพี่บีพี่เจี๊ยบ เรามาส่องเบียร์เหรอคะ
ใช่ค่ะ วันนั้นที่เรากินก็คือตัวแคสใช่ไหมมันจะเหมือนกับที่เราสั่งไหม
แคส ใช่ค่ะ แคสก็ เบียร์เกาหลี
แต่มันจะไม่ใช่ดราฟต์เบียร์เนาะ
ใช่ เฮ้ยยี่ห้อนึงที่ร้านนั้นขายเทอร่านี่ไง เทอร่าวันนั้นน้องเห็นป้าย
เอามาลองเพราะว่าแคสเราเดินเรากินแล้ว ทำไมเป็นผู้หญิงกินเรือค่ะกิน
แล้วก็โซจู
เอาถุงมาไหม
ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามาไม่ได้กระเป๋ามา
อุ้มไป
ถ้ามันไม่อร่อยขึ้นมา
อ๋อ กาแฟขวด ได้ลองกินกาแฟขวดกันหรือยัง
ยังไม่ได้ลองเลยอ่ะ
ลองไหมไปกินพรุ่งนี้เช้า กาแฟในมินิมาร์ทนะคะ บาริสต้ารูส เอดิยา เอดิยาก็เป็นร้านกาแฟนะ นี่ สตาร์บัคก็มี อะไร
2 แถม 1
นม ต้องกินนมกล้วยนะคะพี่เจี๊ยบ
ต้องชิมค่ะต้องชิม
นมสตรอเบอรี่ อุ้ยมี oat drink ด้วย อันนี้อ่ะ เนี่ยน้ำผลไม้
ไม่เห็นมีโยเกิร์ตที่นี่ ช็อกโกแลต
มึงกินนมไปนี่ไหม นี่ บาสกินโรบิน
นมโซเว้ยพี่น้อง
ใช่ครับ
ทำไมไม่มีอันนั้นน่ะไอ้น้ำผึ้งอ่ะ
ขนมเต่า
พี่หน่อยหนูขอน้ำ
ขนมเต่า ขนมเต่า โรยผงอินเจลหมี่ ขนมขนม เดี๋ยวเราลองกิน ขอดูก่อน sweet vanilla อี
เนย
ผงอินเจียวหมี่นะ อันนี้กินได้ corn
อันนี้
ครับ
เรามาเอาอันนี้ไหม ดูแล้วพี่เจี๊ยบว่าเอาโค้กไปสักขวดหนึ่งไปล้างคอดีไหม
นี่ช็อกโกแลตแล้วพี่ก็กินกาแฟ
เออ
คือพี่กินได้แต่กาแฟ
ในกาแฟ กาแฟนี้ปะ
นี่อะไรอ่ะ ทีรามิสุ in milk สตรอเบอรี่ in milk
เอาไหม
แม่งไม่ครบเนาะ ในหน้าหนาวนะคะ เราก็จะต้องกินของในตู้ร้อน ซึ่งของดีคือ ไม่ใช่
กระท่อมกิน
ฮันนี่ กินทุกวันบำรุงร่างกาย
เอาให้พี่อีหน่อยไง
แล้วก็มีพวกคอมบูชาของบำรุงยา โรงแรมของเรานะคะ อามันตี้โฮเทลยิ่งใหญ่เกรียงไกร นี่ วันนี้เราเข้าบ้านเร็วค่ะ สว่างไสว
ไม่หนาวแต่ดูร้อน
เดินกลับบ้าน ภาพเดินกลับบ้านมันจะมืดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า <laughs> มืดตลอด
คืนนี้เข้าบ้านเร็วนะคะ เรามีปาร์ตี้ขนมกันก่อนนอนค่ะ อย่าลืมติดตามพวกเราไปเที่ยวเกาหลีกันต่อนะคะ ฝากทุกคนกด subscribe ช่อง Littlebird Channel แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ